สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับ วันนี้มี power amp มือสองมานะครับ อันนี้กล่องเดิมมันเลยนะครับ นี่กล่องเดิมเลยมีกันกระแทกด้วยนะครับ ตัวนี้รุ่นอะไรเดี๋ยวว่าให้ดูกันนะครับ ก็สภาพสวยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะยากครับวะ แกะมือเดียวนะครับ แกะยากหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตายแล้วอ้าวเดี๋ยวให้ดูกัน โอ้ยังแจ่มอยู่เลย เอาตัวนี้เป็น เอส เอ อี นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Class D Switching นะครับ สเปคพันพันเท่าไหร่พันหน่อยๆนี่แหละไม่จำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจำได้ว่าพันพันหน่อยๆแปดโอห์มนะครับ ก็รองรับสี่โอห์มนะครับ ขับเบสขับกลางได้นะครับ ขับแหลมได้นะครับ แล้วแต่จะไปขับเลยนะครับ ขนาดแท่น สอง ยู นะครับ ลึกลึกน่าจะ สิบสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวมาเปิดไส้ให้ดูกัน ตัวนี้เป็นกระดาษบังพัดลม บังคับทิศทางลมนะครับ ไส้ในก็ยังเป็นเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็น Class D ฝั่งนี้จะเป็นภาคขยายครับ Class D แล้วก็ฝั่งนี้เป็น balance input นะครับ พัดลมระบายอากาศสองตัวนะครับ ตัวนี้มีควบคุมอุณหภูมิด้วยนะครับ ควบคุมรอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น switching ฝั่งนี้จะเป็น switching จ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็น switching ไฟหลัง ตัวนี้มี พี เอฟ ซี ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาค พี เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้เป็น Make in China นะครับ ก็สวยดีนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาผมจะปล่อยอยู่ที่ ปล่อยเท่าไหร่ดีอะช่างอามปล่อยเท่าไหร่ดี สัก แปดพันห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวปล่อยสัก แปดพันห้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี G T E C H หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะครับ ก็ท่านใดอยากได้ก็ทักมานะครับ จัดให้สภาพสวยๆเลยนะครับและนี่ก็แท่นใบรับประกันอะไรก็ยังอยู่ แต่ว่าน่าจะหมดประกันแล้วแหละเพราะเราเปิดฝาแล้ว อันนี้ใบคู่มือของเขานะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป